เขาหลงหนูมากเขารักหนูมากเขามีความสุขที่ได้อยู่กับหนู ส่วนภรรยาของเขาเนี่ยจะกกกอดทะเบียนสมรสไปก็ตามแต่ใจเขาสิคะ หนูไม่ติดค่ะ
Drama Story เรื่องเศร้าเล่าสุดเป็นรายการที่จะนำเรื่องราวชีวิตสุดดราม่ามาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน โดยผู้ที่ทำหน้าที่เล่าเป็นเพียงนักแสดงไม่ใช่เจ้าของเรื่องตัวจริงนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อชะเอมนะคะ และหลายคนก็ชอบตั้งคำถามค่ะ ว่าชะเอมเนี่ยทำงานอะไร ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะ ชะเอมอะรับงานเป็นผู้ช่วยภรรยา คอยเติมเต็มความสุขให้กับหนุ่มๆ หรือคนที่แต่งงานแล้ว หรือพูดอีกอย่างก็เมียน้อยนั่นแหละค่ะ
พี่ว่าน้องหน้าตาก็สวยนะคะหุ่นดีทำไมไม่ไปเป็นพริตตี้นางแบบหรือว่าเป็นดาราไปเลยล่ะคะ
ที่พี่พูดมาทั้งหมดอะค่ะ จริงๆก็ทำมาหมดแล้วนะคะ อย่างสาวๆเด็กๆเนี่ย พอเริ่มโตเป็นสาวหน่อยสวยหน่อย ก็ทำงานเป็นพริตตี้กันทั้งนั้นแหละค่ะ แต่เอาจริงๆนะคะ เวลามีคนมายื่นข้อเสนอให้จากที่ได้วันละหมื่น เขามายื่นข้อเสนอให้ได้สองหมื่นห้าอย่างเงี้ย คอนโดกระเป๋ารองเท้า ไหนจะบัตรเครดิตที่วงเงินไม่จำกัดแบบเนี้ย เป็นพี่พี่จะยอมไปเหนื่อยยืนเมื่อยอยู่บนเวทีไหมคะ เป็นหนูหนูก็ทำงานที่ง่ายๆสบายๆทั้งนั้นแหละค่ะ
หลายคนมองว่าการเป็นเมียน้อยอ่ะไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีเกียรติเหมือนกับว่าของเงินคนกินไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยน้องคิดยังไงอ่ะ
ใครอยากจะมีเกียรติก็มีเกียรติไปสิคะ ไม่เห็นจะแคร์เลย พวกเนี้ยมันเอามาสู้กับ S-Class ที่หนูขับก็ไม่ได้ บุญคนเราอ่ะมันไม่เท่ากันนะพี่ แข่งบุญแข่งวาสนา แข่งกันไม่ได้หรอกค่ะ
ทั้งที่รู้ว่าเขามีเมียอยู่แล้วน้องรู้ไหมว่าการที่เราเข้าไปแทรกมันทำให้ภรรยาของเขาเสียใจและเจ็บปวดแค่ไหน
เอาจริงๆหนูก็ไม่ได้ขอร้องให้เขามาอยู่กับหนูตลอดเวลานะคะพี่ เขาอยากมาเขาก็มาทำไงได้อะคะเขาหลงหนูจะตาย อย่างตอนที่ภรรยาเขาโทรมาหาหนูเนี่ย หนูก็สงสารเขานะคะ แต่ว่าหนูก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆค่ะ สุดท้ายแล้วเขาหลงหนูมากเขารักหนูมากเขามีความสุขที่ได้อยู่กับหนู ส่วนภรรยาของเขาเนี่ยจะกกกอดทะเบียนสมรสไปก็ตามแต่ใจเขาสิคะ หนูไม่ติดค่ะ เอาจริงๆแล้วคนเราก็ต้องมีน้ำใจนักกีฬานะคะ พอรู้ว่าไม่ใช่ที่หนึ่ง คนเราก็ต้องมีน้ำใจให้คนอื่นเนี่ยขึ้นไปหยิบเหรียญทองขึ้นมาทั้งนั้นแหละค่ะพี่ ไม่เห็นต้องมายืนกักแบบนี้เลยค่ะ ระวังจะโดนถีบตกนะคะ
หมายความว่ามีความคิด อยากที่จะให้พี่เขาหย่ากับเมีย แล้วมาแต่งงานกับน้องเหรอคะ
อ่ะจริงๆหนูก็ไม่ได้คิดขนาดนั้นนะคะหนูก็มีความสุขมากพออยู่แล้ว มีคอนโดให้อยู่มีเงินเดือนให้ใช้ ไม่เห็นต้องเรียกร้องอะไรเลยค่ะพี่ ถ้าเงินหมดเมื่อไหร่หนูก็แค่โทรหา
การที่หนูว่าไม่เรียนต่อมหาลัยให้จบมาทุ่มเวลาให้กับการเป็นเมียน้อยเนี่ย คิดว่ามันคุ้มค่าไหมคะ
คุ้มที่สุดเลยค่ะพี่พี่คิดดูนะคะถ้าหนูกลับไปเรียนหนังสืออะเงินเดือนสูงสุดหนูก็อยู่ที่แค่สี่หมื่นบาท แล้วพี่คิดเหรอคะว่าหนูจะมีปัญญาซื้อคอนโดอย่างที่หนูอยู่อย่างนี้ได้ แล้วไหนจะกระเป๋าไหนจะรองเท้าอีกเดือนต่อเดือนหนูต้องใช้ตั้งเท่าไหร่คะพี่ หนูว่าแค่เนี้ยคุ้มสุดคุ้มแล้วล่ะค่ะพี่ปาร์ตี้กับเพื่อนอีก หนูอ่ะก็เป็นคนเพื่อนเยอะไงคะพี่อาทิตย์หนึ่งซื้อเสื้อผ้าสักสองสามแสนก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรดูแลตัวเองไปสิคะไม่เห็นจะต้องคิดมากอะไรเลย
ไม่กลัวหรอว่าในอนาคตเงินจะหมด
ก็ไม่เห็นต้องวางแผนอะไรนี่คะพี่ยังไงยังไงแล้วก็มีใช้อยู่แล้ว เงินเดือนเข้ามาทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนหมดก็แค่ขอโทรไปกิ้งเดียวหนูก็ได้ ไม่เห็นต้องคิดอะไรเลยค่ะไม่เห็นต้องทำงานไม่เห็นต้องทำอะไรเลยสบายใจ
เห็นว่าพอมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยผู้ชายเริ่มเปลี่ยนไป พี่เขามีน้องคนใหม่เข้ามา น้องรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ มันก็เป็นเรื่องปกตินี่คะพี่ กลุ่มพี่เขาก็มีคน เด็กๆสาวๆเข้ามาให้เลือกเยอะอยู่แล้วไหนจะเพื่อนๆพี่เขาอีกเขาก็เป็นอย่างนั้นแหละค่ะ แต่ก็อย่างว่า ก็ใช่ว่าหนูจะรู้สึกดีนะคะกับการที่ จริงๆหนูก็รู้อยู่แล้วค่ะว่าวันหนึ่งเขาจะอาจจะทำอย่างที่ เขาทำกับเมียหลวงของเขาอะค่ะ โทรไปก็ไม่รับ นานๆทีจะรับอ้างว่าทำงานบ้างแหละอะไรบ้างแหละติดประชุมบ้างแหละ รับสายบ้างก็ หงุดหงิด ทำเป็นโมโหทำเหมือนเราน่ารำคาญ มันก็ ไม่ได้รู้สึกดีหรอกค่ะ แต่ก็ ทำไงได้อะคะ
เห็นว่าโดนขอลดเงินเดือนด้วยเหรอคะ
ก็ เอาจริงๆหนู อยู่กับพี่เขามาตั้งแต่ปีหนึ่งอะค่ะ ตั้งแต่อายุสิบแปดจนตอนนี้หนูสามสิบอยู่แล้วนะคะพี่หนูอยู่กันมาตั้งสิบสองปี ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลยค่ะ จากที่ให้หนูเดือนละสองสามแสนสี่แสนก็ลดเหลืออยู่แค่สองหมื่น ไหนจะคอนโด หนูก็ดันให้ออกไปอยู่อพาร์ตเมนต์ต้องหาอพาร์ตเมนต์อยู่
อันนี้เหมือนกับว่าเรากำลังเรตติ้งตกไหมคะ หรือว่าเขาเบื่อแล้วหรือยัง เพราะว่า สิบสอง ปี นี่คือการเขาเบื่อไหม
ก็ มันก็ ก็อาจจะใช่อะค่ะพี่แต่ว่า ทำไงได้อะคะหนูก็อยู่อย่างนี้มาตั้งแต่แรกหนูไม่ได้รู้จักว่าหนูจะต้องทำมาหากินอะไรทำเงินยังไงวิธีเก็บของหนูหนูก็ไม่เห็นต้องก่อนหน้านี้หนูไม่เห็นต้องมานั่งคิดอะไรเลยอะค่ะจนมาวันนี้มันก็ อาจจะ
อืม แล้วน้องมีวางแผนชีวิตต่อไปนี้หลังจากนี้ยังไงบ้างคะ คิดว่าความสวยจะยังนำทางชีวิตของเราให้มีความสุขได้ไหม
เอาจริงๆนะคะแต่ว่า ถึงหนูจะอายุสามสิบแต่หนูก็ยังสาวยังสวยอยู่ดี ถ้ามีคนเข้ามาขอเลี้ยงหนูขอดูแลหนูหนูก็เต็มที่นะคะหนูก็เต็มใจ หนูจะกอบโกยทุกบาททุกสตางค์เลยค่ะ ใครที่ให้หนู หนูจะเก็บเอาไว้มากขึ้น หนูจะใช้ความสวยของหนูให้เป็นประโยชน์ค่ะ
อยากจะฝากอะไรถึงผู้หญิงที่อยากที่จะ รวยทางลัดด้วยการเป็นเมียน้อยแบบเราบ้างคะ
คือ หนูก็อยากฝากให้น้องๆทุกคนนะคะ ถ้ามีโอกาสอยากให้กลับไปตั้งใจเรียน ทำมาหากินประกอบอาชีพที่สุจริต ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองให้ได้ค่ะ ไม่ต้องมาลำบากอย่าเป็นแบบพี่นะคะ มันอาจจะเป็นค่าตอบแทนที่ไม่เยอะนะคะแต่ว่าทุกบาทมันมีศักดิ์ศรี เราหามันมาด้วยตัวเองให้ได้ค่ะไม่ต้องอายใคร ไม่ต้องมานั่งหลบๆซ่อนๆเอาจริงๆแล้วนะคะไม่ได้มีผู้หญิงคนไหนอยากที่จะเป็นเมียน้อย ใครๆก็อยากจะเป็นเมียเดียวของผู้ชายสักคนหนึ่งอยู่ดี อยากจะเป็นที่รักของคนใดคนหนึ่ง มีชีวิตที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้ว แต่ว่า ถ้าชีวิตคนเรามันเลือกไม่ได้ ถ้ามันจะต้องเป็นเมียน้อยจริงๆ ก็ต้องเป็นเมียน้อยที่ทำให้เขามีความสุขมากที่สุดไม่ต้องไปละลานใคร ไม่ต้องไปคิดจะแย่งของใครมาเป็นของเรา ไม่ต้องทำให้เขาทุกข์มากกว่านี้ค่ะ อยู่แบบสวยๆทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแบบนี้นี่แหละค่ะ